น้องปอมนะครับอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวพี่ช่างตัดใกล้เสร็จแล้วนะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับขอแค่ไม่เร่งเราเรื่องเวลาเท่านั้นนะไม่รับสุนัขที่รีบเร่งนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้ พี่ช่างกำลังสางขนแล้วก็ตัดขนให้กับน้องปอมนะครับตัดด้วยกรรไกรทั้งตัวเป็นทรงหมีเท็ดดี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ช่างตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่น ทำไมปอมตัวนี้กัดแล้วพี่ช่าง
เขาขัดใจไม่ได้ ถ้าขัดใจคือ
ตัวนี้ขัดใจไม่ได้ขัดใจแล้วเป็นไง
กัดค่ะ
ขัดใจแล้วกัดทันทีนะครับน้องจะค่อนข้างดุ
คือทำอะไรเร็วกับน้องไม่ได้ เช่นจับน้องเร็วๆหันเร็วๆอะไรเงี้ยจะไม่ได้ต้องค่อยๆค่อยๆทำสางแรงๆได้ไหมก็ไม่ได้ ก็ต้องค่อยๆสาง นะถ้าเป็นหมายถึงปอมตัวนี้นะ3 7ถ้าเขารู้สึกว่าเหมือนขัดใจเขาหน่อยเขาก็จะกัดเลย
ถ้าขัดใจแล้วจะกัดเลย
ใช่ ห่วงเท้าเป็นที่สุดจับเท้า คือต้องค่อยๆเหมือนสโลว์
สโล
<laughs> ค่อยๆจับได้ เหมือนสางเหมือนกันก็ต้องค่อยๆสาง
เราเลยเร่งไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเร่งแล้วคือน้องจะหันมางับนะครับขัดใจก็ไม่ได้ ก็กลัวน้องช็อกอีกนะครับพี่ช่างก็เลยต้องทำแบบสโลว์ต้องทำค่อยๆใส่คอลล่าไม่ได้บังคับไม่ได้ทำ
ใส่คอลล่าไม่ได้อย่างเงี้ย มัดปากก็ไม่ได้
ต้องค่อยๆทำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เวลามากกว่าปอมตัวอื่นมากกว่าสุนัขตัวอื่นนะครับตัวนี้
ถามว่าคิดตังค์เพิ่มไหมไม่ได้เพิ่มนะคะ
พี่ช่าง คิดในราคาปกติแต่จะใช้เวลานานมากขึ้นแต่ถ้าเกิดพี่ช่างเอาเวลานี้ไปทำตัวอื่นพี่ช่างทำไปได้หลายตัวแล้วนะ
ใช่ นานกว่าปกติ
โอเคครับขอบคุณที่ใช้บริการครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ มีสุนัขอีกหลายตัวต้องรีบทำ น้องปอมนะครับอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวพี่ช่างตัดใกล้เสร็จแล้วนะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับขอแค่ไม่เร่งเราเรื่องเวลาเท่านั้นนะไม่รับสุนัขที่รีบเร่งนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้